ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นนะครับช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับก็มีหุ้นเข้าใหม่นะฮะหุ้นน้องใหม่เข้ามากันไม่ว่าจะเป็นสแกนอินเตอร์ก็ดีนะครับที่ปรับบวกขึ้นไปถึง100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและแน่นอนนะฮะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับทำให้ตลาดคึกคักนั่นคือ S11 เนี่ยนะฮะตัวนี้เปิดตลาดครับเกือบจะ ceiling เลยทีเดียวเพราะฉะนั้น volume ยังพอมีนะครับแต่ยังเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ได้รับความสนใจนะครับในส่วนของปัจจัยหลักๆครับที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะผลักดันให้ทะลุ 1,600 จุดได้จีรังขนาดไหนเริ่มที่ปัจจัยแรกเลยครับนั่นคือในส่วนของแนวโน้มตลาดวันนี้นะฮะเม็ดเงินครับต้องดูเม็ดเงิน QE ของยูโรโซนครับเริ่มเข้าสู่ระบบแล้วนะฮะในส่วนของการอัดฉีดเม็ดเงินลงมา 60,000 ล้านยูโรต่อเดือนเนี่ยนะครับทยอยเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าครับเป็นการหนุนครับยูโร carry trade นะฮะผลักดัน fund flow นะครับให้ไหลเข้าประเทศเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวครับ มาดูปัจจัยที่2ครับนั่นคือเงินทุนครับที่กำลังใกล้เข้าไปที่ในส่วนของทิปนะฮะก็หลังจากที่แรงกดดันนะครับปัญหาเศรษฐกิจของกรีซนั้นเริ่มจะคลี่คลายลงเนี่ยนะครับก็ช่วงนี้ก็ผ่านในส่วนของเทศกาลตรุษจีนไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะทำให้นักลงทุนต่างชาตินั้นกลับเข้ามาในตลาดหุ้นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการชะลอการซื้อนะครับเป็นประจำนะทุกปีก็ชะลอไปประมาณสัก 20-30% นี่นะครับ อีกหนึ่งจุดครับนั่นคือปัจจัยภายในประเทศกันบ้างกนง.ครับจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับการประชุมในเดือนมีนานั้นตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักนะครับว่ากนง.น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก1สลึงนะฮะก็ส่งผลดีครับหุ้น High Yield เนี่ยนะฮะรับอานิสงส์กันไปครับไม่ว่าจะเป็น Advance InTouch Quality House Siri KTB iLink MFEC นะฮะลองดูหุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับที่นักวิเคราะห์มีการประมวลกันมาปัจจัยสุดท้ายครับนั่นคือในส่วนของน้ำหนักทางการเมืองอันนี้สำคัญทีเดียวครับเพราะว่าในเรื่องของคดีความต่างๆนะฮะแม้ว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะมีการกำหนดการเลือกตั้งทั่วไปนะครับประเมินในเบื้องต้นเห็นว่าทุกอย่างยังอยู่ในกรอบและกระบวนการการทำงานของคณะกรรมาธิการนั้นก็ยังอยู่ในกรอบแต่ประเด็นครับเกี่ยวกับคดีทางการเมืองเนื่องมาจากในส่วนของโครงการรับจำนำข้าวนะครับโดยมีท่านอดีตนายกเนี่ยนะฮะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับเป็นจำเลยศาลนัดฟังคำสั่งครับว่ารับฟ้องหรือไม่เนี่ยวันที่19มีนาหากศาลรับฟ้องกระบวนการครับดำเนินการพิจารณาเนี่ยนะฮะจะเริ่มขึ้นก็คาดว่าจะใช้เวลายืดเยื้อสักประมาณปีหนึ่งเนี่ยฮะต้องประเมินครับว่าจะมีการฟ้องทางคดีทางแพ่งผนวกไปด้วยหรือไม่จุดนี้ก็เป็นน้ำหนักทางการเมืองนะครับที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดทีเดียวทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่ามุมมองของโบรกจะมองว่าอย่างไรในช่วงของหุ้นโดยไอร่าครับ เอาละครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับคุณศักดิ์นรินทร์ ศศานนท์นะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ไอร่านะครับอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณศักดิ์นรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ยังแกว่งแนวๆเนี้ย 1,600 จุดวอลลุ่มหนาแน่นได้บางวันนะครับที่มีในส่วนของหุ้นใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับวันนี้มองแนวโน้มอย่างไรต่อไปครับในช่วงบ่ายครับ
ครับ ครับ ก็เรามองว่าตลาดก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับแกว่งตัวไซด์เวย์ต่อไปนะครับนักลงทุนเนี่ยยังอยู่ระหว่างรอปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เรามองว่าตลาดรวมเนี่ยเริ่มมีความกังวลอยู่กับ
ครับ
valuation นะครับพูดง่ายๆว่าราคาหุ้นส่วนใหญ่ที่ปรับขึ้นมาอยู่แถว 1,600 จุดนี่นะครับ
ครับ
ส่งผลให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับหรือที่เรียกว่า dividend yield ของตลาดรวมเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 2.7% นะครับ
ครับผม
อันนี้เขาจะเทียบกับ อัตราผลตอบแทนจากพันธบัตร 10 ปีของไทยนะครับอยู่ที่ 3% แต่การที่ตัว
อืม ครับผม
dividend yield มันต่ำกว่าผลตอบแทนจากพันธบัตรเนี่ยเป็นสัญญาณว่าตลาดตรงนี้มันค่อนข้างแพงนะครับ
ครับผม
การที่ดัชนีจะปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ยคงต้องรอความมั่นใจของนักลงทุนและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปี 58 เนี่ยให้ชัดเจนกว่านี้
อืม
นะครับ
ครับผม
ในขณะที่เรามาดูการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยตอนนี้ก็จับตาดูนโยบายรัฐบาลนะครับเรามองว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับการบริโภคเนี่ยยังฟื้นตัวได้ช้านะครับล่าสุดอย่างที่ทราบกันว่าหนี้ครัวเรือนนะครับสิ้นปี
ครับ
57 เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 85% ของ GDP นะครับแล้วก็คาดว่าสิ้นปี 58 เนี่ยจะขึ้นไปที่ 87-88% ของ GDP
ครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้มีส่วนที่ทำให้การบริโภคเนี่ยขยายตัวได้ช้า
อืม
นะครับในขณะที่การส่งออกนะครับปี 58 เนี่ยมองว่าจะชะลอตัวอยู่นะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับจีนกับยุโรปก็ยังชะลอตัวต่อไปนะครับทางธปท.เนี่ยเขาประเมินการส่งออกในปี 58 ไว้เพียง 1% นะครับและผู้ส่งออกเนี่ยก็เริ่มได้รับผลการกระทบแล้วนะครับค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเรามาดูเทียบกับยูโรเนี่ยแข็งขึ้นถึง 17% นะครับและถ้าเทียบค่าเงินบาทกับเงินเยนเนี่ยแข็งขึ้นถึง 14% นะครับแต่เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ทรงตัวอยู่แถวๆ 32.5 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยรวมแล้วก็ประเมินการเติบโตเศรษฐกิจไทยไว้ที่ 4% นะครับ ซึ่งแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยดูมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับที่ผ่านมาจึงมีการขายหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับซึ่งการเติบโตของกำไรเนี่ยเป็นไปตามเศรษฐกิจออกมาเพื่อลดความเสี่ยง
ครับผม อืมครับผม
ครับ
ฮะ
เรามองว่าการ เศรษฐกิจที่จะเติบโตได้เนี่ยคงมาจากการใช้จ่ายภาครัฐนะครับโดยเฉพาะโครงการ
ครับผม
โครงสร้างพื้นฐานนะครับงบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยของรัฐวางไว้8
ครับผม
ปีถึง3 ล้านล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางคู่รถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับมอเตอร์เวย์ท่าเรือท่าอากาศยานพวกนี้
ครับผม
ผู้ที่รับประโยชน์เนี่ยหนีไม่พ้น หุ้นในกลุ่มรับเหมานะครับอย่างเช่นพวก
เราก่อสร้างฮะ
CK ITD STECON นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการฐานรากเช่นทิปโก้หรือไพลอนครับ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นการอัดฉีดในส่วนของ GDP นะฮะก็น่าจะมาจากตัว G อย่างเดียวเลยตัว C เอง consumption นะครับก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ยังไม่มานะครับ investment เองก็ต้องรอดูด้วยนะว่านโยบายของตัว
ใช่ มองอย่างนั้น ครับ
G นั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะก็คงต้องเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเนี่ยนะครับนี่มาดูปัจจัยภายนอกมั่งคุณศักรินทร์มองยังไงฮะ
ครับ ครับ ครับก็มองเกี่ยวกับ ราคาน้ำมันก่อนนะครับก็คือเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับโดย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันดิบดูไบนะครับเราดูที่ดูไบเนื่องจากมันจะส่งผลต่อกลุ่มพลังงานโดยตรงนะครับ rebound ขึ้นมาอยู่ที่55เหรียญนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ราคานี้เนี่ยลดลงมา 50% ตอนนั้นเนี่ยดูไบลงขึ้นไป high เนี่ย
111ป่ะ
111นะครับประมาณกลางปี57นะครับลงไปต่ำสุดที่43นะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่55เหรียญโดยราคาน้ำมันดิบนะครับที่เพิ่มขึ้นในระยะสั้นเนี่ยมาจากการที่อุตสาหกรรมนะครับเริ่มลดงบประมาณลงทุนแล้วนะครับแต่ว่าอุปทานส่วนเกินนี่ก็ยังมีต่อเนื่องนะครับโอเปกเนี่ยเขาก็ยังผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับผลกระทบในหุ้นกลุ่มพลังงานเรามองว่าผลกระทบทางลบเนี่ยโดยตรงเลยต่อปตท.สผ.นะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผม ครับผม
ผลการดำเนินงานเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำมันเป็นหลัก ในขณะที่ราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยส่งผลกระทบต่อปตท.เนี่ยมองแค่ว่าเพียงเล็กน้อยนะครับ
อืม ครับ
ปตท.เนี่ยจะได้ประโยชน์จากการขึ้นก๊าซ NGV และ LPG มากกว่าครับ
อืม
ในขณะที่เรามาดูในกลุ่มโรงกลั่นบ้าง
ครับ
โรงกลั่นเนี่ยตอน Q4 เนี่ยได้รับผลกระทบจากขาดทุนสต็อกน้ำมันเยอะเลยนะครับแต่จากนี้ไปนะครับโรงกลั่นเนี่ยจะดีต้นทุนการดำเนินงานของเขาจะลดลงนะครับค่าการกลั่นจะเพิ่มขึ้น
ครับผม อืมครับผม
อันนี้เรามองว่าได้ประโยชน์กันทั้งกลุ่มเลยนะครับทั้งไทยออยล์ GC IRPC
อืม
บางจากเอสโซนะครับ
เป็นบวกหมดนะฮะ
เป็นบวกหมดไม่คล้ายๆกัน
ครับผม อีกหนึ่ง commodity ครับถ่านหินฮะซบเซากันมานานแล้วครับเป็นไงต่อไปครับ
ใช่ครับถ่านหินตอนนี้ดีนะครับก็คือเริ่มมีการ rebound เพิ่มขึ้นนะครับมี demand ในโรงไฟฟ้าถ่านหินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ supply เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวนะครับส่งผลดีต่อผู้ประกอบการถ่านหินนะครับตอนนี้ราคาถ่านหินเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่72เหรียญสหรัฐต่อตันสูงสุดในรอบ8เดือน
ครับผม
นะครับก็ราคาขึ้นมาสูงสุดในรอบ8เดือนเนี่ยเริ่มน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเรามองผลการดำเนินงานของหุ้นขนาดใหญ่อย่างเช่นบ้านปูนะครับก็ยังมีความมั่นคงจากธุรกิจไฟฟ้าครับ
ครับผม อืม
ก็ธุรกิจไฟฟ้าของบ้านปูเนี่ยจะเริ่มผลิตโรงไฟฟ้าหงสาในลาวนะครับก็จะเริ่มได้ในช่วงกลางปี58นี้
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ธีมของเราเป็น Turnaround นะฮะทางด้านของคุณศักดินและทีมงานไอร่าเองก็ให้กันมาเนี่ยครับ Advanced in Touch ดูในเรื่อง 4G แล้วก็ตัวที่แนะนำไปอย่าง CKITD Stecon ทีนี้ขอหุ้นเด่นๆหนึ่งตัวเลยครับเวลาเหลือน้อยแล้วครับ
ครับ ครับ ก็หุ้นเด่นๆตอนนี้เราแนะนำ IRPC นะครับ
ครับผม
IRPC เนี่ยได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันนะครับต้นทุนเชื้อเพลิงลดลงนะครับราคาน้ำมันดิบที่ IRPC ใช้เนี่ยมีพรีเมียมลดลงนะครับเมื่อก่อนเขาต้องจ่ายพรีเมียมในการซื้อตอนนี้กลายเป็น
ครับ
discount นะครับและการที่ราคาน้ำมันลดลงเนี่ยทำให้กระแสเงินสดเนี่ยไหลเข้ามากขึ้นเนื่องจากเขาใช้ทุนหมุนเวียนลดลงนะครับ
อืม
ค่าการกลั่นในช่วงไตรมาส1เนี่ยสูงนะครับขึ้นมา 7.9 เหรียญนะครับ
ครับผม
ไตรมาส4เนี่ยอยู่ที่ประมาณ6เหรียญนะครับอีก2ประเด็นนะครับประเด็นนึงก็คือเรื่องของโครงการเดลต้า IRPC กำลังปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับ
ครับผม
คาดว่าจะได้เข้ามาเนี่ย 3,800 ล้านบาทในปี 58 ส่วนโครงการ
ครับ
turnaround ใหญ่ๆของ IRPC เนี่ยจะมาจากโครงการ UHV นะครับ อันนี้เป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับ คาดว่า UHV เสร็จในช่วง Q3 ปีนี้นะครับ ก็จะได้เข้ามาอีกถึง 3,800 ล้านบาทต่อปี นะครับเราประเมินกำไร IRPC ปีนี้อยู่ที่ 8,110 ล้านบาทนะครับพลิกฟื้นจากปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนประมาณ 5,200 ล้านบาทนะครับ ก็แนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายปี 58 อยู่ที่5บาท 10 สตางค์ครับ
5 บาท 10 สตางค์นะครับมี upside จากปัจจุบันสักเท่าไหร่ในตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้
ครับ วันนี้อยู่ที่ประมาณ4บาท48นะครับ
ครับผมนะยังมี upside พอสมควรทีเดียวนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณศักรินทร์ครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะหุ้นเด่นวันนี้ที่มีการแนะนำไปคือ IRPC นะครับ Target Price ที่5บาท 10 สตางค์นะครับ นะฮะในส่วนของการลงทุนในช่วงนี้นะฮะจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรมากระทบบ้าง sentiment การลงทุนแต่ละวันนั้นนะฮะก็ค่อนข้างที่จะต่างกันไปนะครับการแกว่งตัวของดัชนีนะฮะตอนนี้เรียกได้ว่าลงทุนไม่อิงดัชนีก็ว่าได้เพราะมันยังไม่ไปไหนเนี่ยนะครับแต่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับยังมีอีกหนึ่งกลยุทธ์การลงทุนนั่นคือลงทุนผ่านฟิวเจอร์นั่นเองนะครับน้องเฟิร์นศิรัทยาจะพาไป Talk with Guru ช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
กระแสเศรษฐกิจโลกไม่เคยหยุดนิ่ง ยิ่งกระแสผันผวนเปลี่ยนขั้วไปมา และมีแต่จะวิ่งเร็วขึ้นเสมอ ใครพร้อมก่อนก็เป็นผู้ชนะ กับสัมมนาครบทุกมุมมอง วิสัยทัศน์ไม่เคยเป็นรอง ให้คุณปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อความมั่งคั่ง SCB First เอกสิทธิ์คู่คิดทางการเงิน
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช9มงคล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงลงทุนฉบับมนุษย์เงินเดือนนะคะกับดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของตลาดอนุพันธ์หรือว่าตลาดล่วงหน้านะคะซึ่งประเทศไทยก็มี TFEX เป็นศูนย์กลางการซื้อขายที่สำคัญค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะที่อยากจะข้ามขั้นนะคะเข้ามาลงทุนในตลาดล่วงหน้านั้น มีหนึ่งสิ่งที่ควรรู้ก็คือเรื่องของเทคนิคในการบริหารหลักประกันหรือว่า Margin นั่นเองค่ะซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กับเรื่องของทิศทางตลาดเลยนะคะเราจะไปทำความรู้จักเรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ค่ะ
การซื้อขายในตลาดล่วงหน้าไม่เหมือนกับการซื้อหุ้น แต่เป็นการซื้อขายสัญญา บนคาดการราคาหลักทรัพย์อ้างอิงในอนาคต ซึ่งจริง ๆ แล้ว การเทรดในตลาดนี้ยังมีอะไรที่มากกว่าเรื่องของการคาดการณ์ทิศทางราคาเพียงอย่างเดียว มือใหม่จากการเทรดสัญญาในตลาดล่วงหน้า หลายคนยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของหน้าตัก หรืออัตราหลักประกันขั้นต้น ซึ่งกว่าจะรู้ก็เจ็บตัวกันไปแล้ว ถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ก็ต้องไปย้อนความจำกันสักนิดหนึ่งตั้งแต่หลักการสร้างผลตอบแทนในตลาดล่วงหน้า ซึ่งเป็นการลงทุนในทิศทาง คือ ถ้าคิดว่าราคาจะขึ้นก็ซื้อ แต่ถ้าคิดว่าราคาจะลงก็ขาย ทีนี้เกิดถ้าเราจับทิศทางตลาดผิด เงินก็ไหลออกจากหน้าตัก และยิ่งมีเงินไหลออกเรื่อยๆทุกวันทุกวัน จนเงินในบัญชีลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เราก็จะถูกโบรกเกอร์เรียกให้วางเงินเพิ่ม และถ้าหากไม่นำเงินมาวางเพิ่มโบรกเกอร์ก็อาจบังคับให้ปิดสถานะ ซึ่งเสมือนกับเป็นการบังคับให้ต้องขายขาดทุนนั่นเอง ยกตัวอย่างการเปิดสถานะ long ของ Set 50 Index ที่ระดับ 1,000 จุด มูลค่าสัญญาจะอยู่ที่ 200,000 บาท หรือเท่ากับ 1,000 จุด คูณกับ 200 ซึ่งเป็นตัวคูณของสัญญานี้ โดยตามกติกาแล้ว เราสามารถลงเงินหลักประกัน หรือ Margin เพียงแค่ 10%ของมูลค่าสัญญา หรือเท่ากับ 20,000 บาท ก็จะสามารถเปิดการซื้อขายได้ แต่ความเสี่ยงก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าเกิดในวันต่อมา ดัชนี Set 50 ลดลงถึง 20 จุด เงินประกันก็จะถูกหักออกไป 4,000 บาท ซึ่งเท่ากับ 20 จุดคูณ 200 แปลว่าเงินของเราหายไปถึง 20%จากเงินหลักประกัน 20,000 บาท แต่ถ้าเราวางเงิน margin ไว้ถึง 100,000 บาท การที่ Set 50 ลดลง 20 จุด เงินของเราก็จะหายไปเพียง 4%หรือหายไป 4,000 บาท จากที่มีอยู่ 100,000 บาท ซึ่งก็ดูจะไม่น่ากังวลมากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับกรณีที่เราวางเงินประกันน้อยๆ ตัวอย่างนี้จึงเป็นบทเรียนสำหรับตลาดอนุพันธ์ที่เราต้องรู้ตัวเสมอว่ากำลังลงทุนบนมูลค่าสัญญา ไม่ใช่เพียงแค่เงินหลักประกัน เราจึงต้องให้น้ำหนักมากๆกับเงินหน้าตักสำหรับเผื่อใจไว้ หากคาดการผิดพลาด และมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกกระทบมาก การบริหารเงินหน้าตักจึงเป็นส่วนหนึ่งของการมีวินัยในการลงทุนในตลาดล่วงหน้า ควบคู่ไปกับการเปิดสถานะใด ๆ ที่ต้องมาพร้อมกับการกำหนดจุดสิ้นสุดสถานะอยู่เสมอ ส่งท้ายตอนนี้มีอยู่ 3 ประโยคสำหรับมือใหม่ อนุพันธ์ก็คือ วางเงินให้เป็น รับความผันผวนของพอร์ตให้ได้ และอย่าพังเพียงเพราะการซื้อเกินตัว ลงทุนปลอดภัยทุกท่านครับ
ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากกันนะคะ ส่วนใครอยากจะเข้าใจเรื่องของเทคนิคการบริหารเงินหลักประกันนะคะ หรือว่า Margin หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือเงินหน้าตักนะคะ ในการลงทุนตลาด TFEX นั้นเราจะมา Talk with Guru พร้อมกันนะคะ กับทางด้านของคุณเจนวิทย์ชินกุลกิจนิวัฒน์ค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยอยู่กับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเจนวิทย์คะก่อนอื่นนะคะเราต้องยอมรับว่าผู้ที่ติดตามเราอยู่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่านักลงทุนมือใหม่นะคะหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะวางเงินหลักประกันหรือว่า margin อย่างไรดีมากไปก็กลัวเสียโอกาสที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นไปลงทุนสินทรัพย์อื่นน้อยไปก็กลัวโดนเรียก call margin มีคำแนะนำยังไงคะกับเรื่องนี้
ครับ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนและมือใหม่เนี่ยพยายามวาง margin เผื่อๆนิดนึงก่อน
อือฮึ
นะครับ concept หลักๆคือต้องวางเผื่อๆไว้ก่อน
ค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะโดยประมาณ
ทีนี้เนี่ ยคำถามคือว่าจะวางเผื่อเท่าไหร่
อือฮึ
นะฮะอย่างเมื่อกี้ในตัวอย่างเนี่ยก็คือ เราต้องมองก่อนว่าวันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า เซ็ต50จะแกว่งสูงสุดกี่จุดนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ในตัวอย่างคือ20จุด
ค่ะ อืม
20จุดนี่ก็คิดเป็น margin ประมาณ 4,000 บาท
ค่ะ
นะครับก็เป็นตัวเลขกลมๆคือ 4,000 สมมุตินะฮะก็คือวางวันหนึ่งเนี่ยเผื่อไว้สัก
อืม
4,000 บาท
อือฮึ
สำหรับนักลงทุนที่คิดว่า อาจจะไปต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่ได้ดูตลาดหุ้นสัก2วัน
อ่าฮะ
ก็เผื่อเป็น 8,000 บาท
อืม
นะครับคือคูณเข้าไปตรงๆอย่างนี้
อือฮึ
นะฮะแต่ว่ายังไงต้องแนะนำว่าต้องเผื่อไว้ก่อน
เพื่ออะไรคะ
เพราะว่าเนื่องจาก คุณสมบัติของสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยอย่างเช่นสัญญาหนึ่ง 200,000 บาทนะครับ
อ่าฮะ
เราใช้เงินลงทุนแค่ 20,000 บาท
อืม
คือมันน้อยมากน้อยมากจนทำให้โอกาสสูงมากเลยที่ว่าจะโดนเรียกหลักประกัน
10% อืม
ทีนี้เนี่ยในแง่นักลงทุนเองเนี่ยที่เรามีกลยุทธ์เตรียมแผนทำการบ้านมาดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่อยากให้ตัดขาดทุนเพราะเรื่อง margin
อืม
อยากจะให้ตัดขาดทุนเพราะว่าถึงจุด stop loss ของตัวเอง
ค่ะมันต่างกันยังไงคะการตัดขาดทุนด้วยเรื่องของการ
ครับ
call margin กับ stop loss
จุด stop loss เนี่ยคือก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราตัดสินใจแล้วว่าถ้าถึงตรงเลเวลตรงนี้เราจะตัดขาดทุนใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แต่จุด stop loss เพราะ margin เนี่ยหมายถึงว่าเราโดนบังคับให้ขาย
อืม
ในราคาที่เราอาจจะไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า
อือฮึ
อันนั้นจะไม่ถูกละ
ค่ะ
นะครับเลยเป็นที่มาว่าวางเผื่อๆไว้นิดนึง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นวาง margin เผื่อไว้จะได้ไม่ต้องเจอปัญหาโดนเรียกคืน
ครับ
เรียกเงินหลักประกันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ยจะกระทบกับนักลงทุนยังไงอะคะ
ครับใช่ จริงๆ พยายามนึกว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เทรดสั้นๆ
อืม
เทรดระยะยาวทีนี้เนี่ย
ค่ะ
การที่เราวางหลักประกันน้อยไปเนี่ยมันทำให้ แผนการลงทุนระยะยาวของเราเนี่ย กระทบจากการผันผวนระหว่างวัน
อื
นะครับอย่างเช่นสมมติว่าสุดท้ายเรามองอีกเดือนหนึ่งหุ้นขึ้น
ม ค่ะ
แต่ระหว่างวันแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยหุ้นมันลงไปก่อน
อืม
เราโดน margin โดน stop loss ไปโดน force sell ไป
อืมฮึ
แสดงว่าแผนที่เราวางมาอย่างดีเนี่ยผิดหมดเลย
อืม
นะครับเพราะหลักประกันสำคัญมาก
ค่ะ
พยายามวางเผื่อๆไว้เยอะ
แต่ก็ไม่ควรวางมากจนเกินไปใช่ไหมคะ
ๆครับก็พยายามมีหลักการในการวางนะครับ มีสูตรคำนวณว่าเราจะวางเผื่อ 20 จุด
อือฮึ
นะครับก็คูณไป
ค่ะ
นะครับ
อือฮึทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวการวางหลักประกันนะคะว่าถ้าเราวางไว้ระดับหนึ่งนะคะแล้วเกิดโดน call margin นะคะถ้ามีความเสียหายในการลงทุนเกิดขึ้นนะคะจากเรื่องของการโดนโบรกเกอร์เนี่ยเรียกเอาให้วาง
ครับ
margin เพิ่มหรือว่าโดน force sell ตรงนี้นะคะสิ่งที่จะกระทบกับนักลงทุนเนี่ยที่เขาต้องเตรียมใจรับมือไว้เพราะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงหมด
ครับ
TFEX ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ครับ จริงๆ ถ้าถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยคือส่วนใหญ่ขาดทุนละ
อืม
นะครับมองตลาดผิดนะครับทีนี้เนี่ย ที่สำคัญที่สุดคืออย่างแรกคือต้องอย่า panic
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ต้องวางกลยุทธ์ดีๆอย่างเช่นสมมุตินะฮะถ้ายังไม่ถึงจุดที่เราต้องการ cut loss ที่วางแผนไว้แล้วเนี่ย
อืม
อาจจะใช้วิธีลดพอร์ตการลงทุน
อืมยังไงคะ
อย่างเช่นสมมติว่าเราถืออยู่10สัญญานะครับเราโดนเรียก margin เราไม่มีเงินมาเติม
อืม
อาจจะปิดไปแค่ครึ่งเดียว
อือฮึ
นะครับพอปิดไปครึ่งเดียวปุ๊บเนี่ย margin ที่ต้องการเนี่ยก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเราอาจจะยังพอพยุงต่อไปได้
อือฮะ
นะครับแต่ถ้าถึงจุด stop loss ที่นักลงทุนคิดไว้ล่วงหน้าว่าต้อง cut จริงๆก็ต้อง cut นะครับ
ค่ะเราเองเนี่ยจำเป็นแค่ไหนคะจะต้องเตรียมเงินไว้เท่ากับมูลค่าเงินลงทุนไม่ใช่แค่เฉพาะตัว margin หรือว่าหลักประกันที่วางเท่านั้น
จริงๆ ขึ้นอยู่กับระยะการลงทุนนะครับสมมติว่าถ้าเรามองเป็นหลักเป็นเดือนอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
สมมติสัญญา 200,000 บาท
ค่ะ
นะครับเราวางไว้2เตรียมเงินไว้ 20,000 นี่น้อยไป
อืม
นะครับอาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกสักเท่าตัว
อือฮึ
นะครับถ้ามองอายุเป็นเดือนๆ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนไหนเนี่ย มีเวลาว่างและเทรดระหว่างวันเนี่ย
ลงทุนระยะสั้นมากๆอืม
มากก็อาจจะไม่ต้องเผื่อเยอะ นะครับพยายามให้แมทช์กับตัวอายุการลงทุนของเราดี
ค่ะเพราะฉะนั้นประเมินก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นลงทุนสไตล์ไหนลงสั้นลงยาวจะได้วาง
ๆครับใช่
margin ได้ถูกต้องด้วยนะคะอย่างมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะเขาควรจะลงทุนในรูปแบบไหนระหว่างตัว
ครับถูกฮะใช่
Set 50 Futures นะคะหรือว่าตัว Single Stock Futures ค่ะ
เรื่องจากตัวลักษณะสัญญาฟิวเจอร์เองเนี่ยมันจะวุ่นวายเรื่องหลักประกันนิดนึงนะครับแล้ว
อือฮึ
อย่างที่บอกคือว่าเมื่อกี้เนี่ยเซ็ต50เนี่ยบางทีแกว่งกัน20จุดคือประมาณสัก
อืม
2% ก็เรื่องใหญ่แล้วใช่ไหมหลักประกันแต่หุ้นเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
Single Stock Future เนี่ยบางทีแกว่งกัน 10%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าแรกๆเนี่ยควรจะฝึกจากตัว mini SET 50 Future ไปก่อน
อืม
มองว่าความเสี่ยงยังน้อยกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วฝึกเรื่องหลักประกันให้คล่องๆ
อือฮึ
นะครับ
ค่ะแล้วสำหรับเรื่องของคนที่ลงทุนนะคะในตลาดหุ้นอยู่แล้วอยากจะข้ามมาลงทุนในตลาดอนุพันธ์เขาควรจะเลือกโบรกเกอร์เดียวกันหรือว่ามีวิธีในการเลือกโบรกเกอร์สำหรับเทรดในตลาดอนุพันธ์ยังไงบ้างอะคะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นโบรกเกอร์เดียวกับหุ้นนะครับเพราะว่าหลักประกันอะไรจะแยกกันต่างหากนะครับ
อือฮึ
แต่แนะนำเลยเวลาเราเลือกเนี่ยคือเนื่องจากตัว TFEX เองเนี่ยจะเกี่ยวกับจะมีขั้นตอนเยอะเกี่ยวกับหลักประกัน
ค่ะ
พยายามเลือก โบรกเกอร์ที่เขาให้ความสะดวกด้านนี้ที่สุด
อ่าฮะให้บริการได้ดีที่สุดอือฮึ
บริการด้านนี้ที่สุด ใช่ในการเลือกของการโอนเงินหรือการถอนเงินอะไรอย่างนี้
อืม
น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ
ค่ะก็ดูไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนลงทุนระยะสั้นระยะยาวนะคะสามารถที่จะถือสัญญา
ครับใช่
TFEX ได้สั้นยาวแค่ไหนจะได้วางหลักประกันให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าหลักประกันก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กับเรื่องของทิศทางตลาดที่เราจะเข้ามาลงทุนในตลาดอนุพันธ์เลยด้วยนะคะส่วนเรื่องของโบรกเกอร์ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโบรกเกอร์เดียวกับตลาดหุ้นแต่ว่าต้องให้เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่ให้บริการด้านของหลักประกันกับเราได้คล่องตัวมากที่สุดด้วยเพราะว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับทางด้านของคุณเจนวิทย์ชินกุลกิจนิวัฒน์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับช่วงลงทุนฉบับมนุษย์เงินเดือนในรายการรวยหุ้นนะคะสามารถติดตามได้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีในเวลาเดียวกันนี้นะคะส่วนตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ